มันนอนเอา
สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะผมพาพี่น้องมาอยู่ที่ บ้านคำใหญ่ครับ
ปกรณ์เทพฟาร์ม
ตำบลคำใหญ่ นะครับ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ผมอยู่กับ คุณพ่อนะครับเจ้าของฟาร์มปกรณ์ฟาร์มนะครับเนาะ
ปกรณ์เทพฟาร์ม ปกรณ์เทพฟาร์ม
ปกรณ์เทพฟาร์มนะครับ เอาเพื่อบ่ให้การเสียเวลานะครับไปทำความรู้จักกับพ่อเพิ่นเลยครับคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
พ่อแนะนำตัวนะครับผม
ครับกับผมสทสมานครับ
พ่อสทสมานนะครับเนาะ
พอของปกรณ์เทพฟาร์มเหรอครับ
เจ้าของปกรณ์เทพฟาร์มนะครับเนาะพ่อ
ครับผม
เอามื้อนี้พ่อจะพามาเบิ่งตัวควายงามๆนะครับเนาะ เอา
นี่นะครับ
ครับผม
สายพันธุ์เขาบอกว่าผสมมูล่ามามันเลยออกมาวันนี้
โอ้เขาผสมมูล่ามาเนาะครับเนาะ
นี่ผมออกมา โดนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้มาโดนแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
ลูก ปล่อยไปแล้วครับลูกเขายังไม่เอาไปแล้ว
โอ้ลูกเขาเป็นตัวผู้ตัวแม่ครับที่ปล่อยไปครับ
ปล่อยไปตัวแม่ครับ
ตัวแม่ปล่อยไปแล้วเนาะ
ปล่อยไป100,000ครับ
ปล่อยไป 100,000ตอนนั้นลูกเขานะครับเนาะ
ตอนนั้น ครับ
บัดนี้เอาความสูงเขานะครับพ่อบัดนี้เอาความสูงเขาเนี่ย
ตอนนี้ผสม เขาสูงป่ะครับ
ความสูงเขาเท่าไหร่เนาะ
143ถึง143ขึ้นครับ
ความสูงอยู่ที่143บวกครับพี่น้องครับโอ้มาอยู่คู่กันครับพี่น้องครับสิเบิ่งตัวไหนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาอยู่คู่กันแต่เนาะ เอาตัวแรกก่อนเนาะครับเนาะ
ตัวแรกนี่ครับ
<laughs> มาอยู่คู่กันดีจังนะ โอ้จิตตมกับบอลอนปานใดเนาะครับพี่น้องครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝน
ผสม
ยังมีฝนอยู่เนาะ
เบิ่มพระลานไว้ครับ
เขาผสมเบิ่มพันล้านไว้นะพ่อเนาะ
ครับ
ได้จักเดือนแล้วครับ
ได้10 เดือนนี้ค่ะ
10 เดือนเนาะครับเนาะ
9 เดือน10 เดือนอ่ะ
10 เดือนแล้วสิคลอดประมาณเดือนหน้านะพ่อเนาะ
ครับ ตัวเดือนนี้มันไม่โดนนะครับ
เขาผสมเบิ่มพันล้านไว้ครับพี่น้องครับ143มีใบมีหลอดนะครับ
เชื่อง
รับประกันขาทกขาถอนนะพ่อเนาะ
ไม่ครับไม่มีขาตัวถอนเลยรับประกันเลยครับ
ครับผมรับประกันขาทกขาถอนครับ
เลี้ยงง่าย เห็นไหม
ครับผม
เชื่องมาก
โอ้นี่ครับนิ่งเลยครับนี่ครับ
โห่ครับโห่มาเท่าโห่
ครับผม
เห็นไหมเดินแล้วครับเดินแล้วลุงเลย
ครับย่างให้เพิ่นเบิ่งครับเด้อย่างให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ
ย่างหลายเลยย่างงามละเห็นไหม เห็นไหม นั่นแหละครับว่าจะกี่มือข้อนะครับนี่
ย่างเบิ่งครับ ครับผมเมื่อกี้มือก็ได้กินน้องนะครับเนาะก็จะได้ชมลูกเพิ่นนะครับเอาไปรุ่นเอาว่าตัวผู้ตัวแม่นะพ่อเนาะ
รุ่นเรา
ครับ
บ่ต้องไปทราบมันเลย
ครับไปรุ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ราคาอะไรแม่ โอ้เพิ่นว่า250,000
เปิดไว้ที่ราคา
250,000ครับ
250,000เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวนี้เปิดไว้250,000ราคาก็ต่อรองได้นะครับเนาะ
ได้ครับได้
ราคาก็ต่อรองได้ครับมาคุยกันหน้าคอกพี่น้องเด้อพี่น้องเพิ่นเนี่ยให้เบิ่งตัวจริงเนาะครับเนาะ
คุยกันครับ มาติดมาชมได้ครับ ครับ
ให้เบิ่งตัวจริง
เมื่อตัวจริงเลยครับ
นะครับผมจะให้มาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรผมก็สิเอาไว้ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมจะเอาขอเบอร์โทรพอเพิ่นไว้ขอให้เบิ่งกกหางเพิ่นแหน่ครับเบิ่งกกหางครับ
สูง
เบิ่งครับเบิ่งกกหางเบิ่งนมเพิ่นนะครับเนาะ
หู้ครับหู้
ฮู้เด้อพ่อเพิ่นว่าเพิ่นรับประกันว่าฮู้ครับตัวนี้ครับนิ่งเพราะว่าผมเข้ามาอยู่ใกล้กันยังนิ่งอยู่ครับผม
หู้ นิ่ง
เบิ่งแข้งเบิ่งขาแข้งขาดีครับพี่น้อง
แค่ขาดีรับประกันครับ
ครับผม เบิ่งขวัญนี่เพิ่น <laughs> แต่ว่าก็เห็นได้กาสิฉี่ตมบ่ทันหล่อนปานใดเด้อ
ไม่ทกไม่ถอน
<laughs> พี่น้องเอ้ย จังค่อยมาเบิ่งตัวจริงนะครับเนาะ
ว่าบางตัวเกี่ยวผมว่าให้ล่างให้
ครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นเนาะครับเนาะ เปิดไว้ที่250,000นะครับพ่อ
ครับผม ตัวนี้โอ้น่าเลี้ยงครับคมสูงได้
ครับความสูงได้พอแล้วว่า
เอาเบิ้งลูก ว่าพันล้านพันเป็นแบบไหน มาเอาไป ผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงไปเลี้ยงป้าก็ได้
ครับครับ
เอาไปพอสักกี่มือกับพี่กำไรเลย
เอาไปท่านดูก็ออกลูกนะพ่อเนาะ
เอาไปเลี้ยงกับพี่ลูกได้เหรอจังไรนี่เกินเดือนอ่ะ
ครับผม ครับเอาไปเบิ้งไอ้คมต่อไปนะครับพ่อครับผม
โอเค นั่นแหละคุยกับแม่เลยครับ
เอาเสียให้แม่ออกหรือให้พ่อออกปะนี่
เอา
แม่ออกดิ
พ่อ พ่อแม่ออกแล้ว
เอาแม่ออกรถก็ได้เอาแม่ตัวนี้มันสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง140ค่ะ
สูง140เป๊ะเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
บ่ว่าลูกสายละวัดแล้ว
ค่ะ
ครับสูง140แต่ว่าก็ให้พี่น้องมาวัดอีกทางนึงก็ได้ถ้าว่ามั่นใจเนาะครับเนาะ
141 ค่ะห้อยมันใจ
ครับผมมาวัดถ้าว่ามั่นใจเนาะครับเนาะเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อพี่น้องโอ้คนเพิ่นก็ขึ้นนิ่งให้ท้ายครับเด้อ เอาอันเพิ่นสายพันธุ์ใดนี่แม่ครับ
นี่แหละ แม่ก็บ่ฮู้สายพันธุ์แต่ว่าแม่ว่ามันงามมันสวยแม่ก็เลยซื้อมาเลี้ยงให้เรา
โอ้ครับเอามาแต่ฟาร์มใดครับแม่ครับ
อันไอ้ บ้านอันเอียงล่ะ
โซ่เปลี่ยนฟาร์ม
โชคเปียมฟาร์ม ครับแม่เราว่าเอามาแต่โชคเปียมฟาร์มครับพี่น้องกลับมาเบิ่ง
ค่ะ เรื่องฟาร์มนี่ล่ะไอ้
น้ำพองครับน้ำพอง
โอ้มาจากน้ำพองเอามาจากน้ำพองเราว่า
น้ำพองนี่ล่ะค่ะ ค่ะ
เอามาจากน้ำพองครับตัวนี้ครับแม่เพิ่นครับ แม่เราก็บ่แน่ใจเพราะว่าแม่เราซื้อมาหลายปีแล้วเนาะครับ
แม่ลูกของ แม่
เอานี่ลูกเพิ่นสิครับนี่
ลูกซูโม่ค่ะ
ลูกเจ้าซูโม่นะครับลูกเพิ่นเจ้าซูโม่มีใบมีหลอดป่ะแม่
ซูโม่งาม มีใบมีหลอดค่ะ
มีใบมีหลอดลูกซูโม่
ลูกงามดีไทยดีหางดี
หางดีไทยดีครับผมเพิ่นได้จากเดือนแล้วเนาะแม่นี่
ค่ะ ได้6 เดือนค่ะ
ลูกเพิ่นได้6 เดือนแล้วครับเอาบัดนี้เพิ่นท้องแล้วนะ
ค่ะ ท้องของเก้าเจริญค่ะ
เพิ่นท้องของเก้าเจริญครับ
ค่ะ
ได้จากเดือนแล้วครับแม่
ท้องได้3 เดือนค่ะ
ท้องได้3 เดือนโอ้ยเพิ่นลูกสิกินนมเนาะ
แน่แน่แน่จะทำกันลูก
ท้องได้3 เดือนครับ
ยอดยอดยอด
พี่น้อง
ดีนมเลยกินนมด้วย
นี่ละ
เพิ่นได้ลูกจากตัวแล้วครับแม่นี่
เลย
นี่ลูกสามในท้องค่ะ
ลูก3ในท้อง
ค่ะ
เนาะครับเนาะ ลูก3ในท้องโอ้เบิ่งหน้าเบิ่งเขาด้วยครับ
สง่างามนี่
งามมาครับนี่ครับยืนครับเบิ่งหน้าเบิ่งตานะครับเด้อครับ
สวย
เบิ่งลูกมันก็ได้งาม
เบิ่งหลอด ครับ
เขามาให้แม่แล้ว450,000แม่ท่านนี่ว่า
คู่นี้
ค่ะ
เขาให้ไว้แล้ว450,000นายฮ้อยเขาให้ไว้แล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เพิ่นให้ไว้แล้ว450,000 ด้วยพี่น้อง
แม่ว่ามันงามมันอ่างนี่ล่ะ
แม่ก็เลยท่านได้ปล่อยตอนนั้นเนาะ
ค่ะ
วันนี้แม่ก็เลยว่าอยากเปิดให้พี่น้องเพื่อพี่น้องสนใจไปเชยชมเนาะ
ค่ะ
เอาเบิ่งลูกเพิ่น
แม่แม่แม่
โอ้ยเพิ่นยังไงเนาะเพิ่นต้องสิให้เนาะ
งามดีค่ะแม่6เดือน
เบิ่งลูกครับ ลูก6 เดือนครับพี่น้อง
ค่ะ
ตัวแม่เนาะแม่เนาะลูกเพิ่นนี่
ค่ะตัวแม่ค่ะ
ตัวแม่ครับ หันมาหาผม
แม่แม่แม่ลูกแม่แม่
<laughs> เอาแม่เบิ่งราคานะครับเอาราคาให้เพิ่นฟังแหน่
ค่ะ ค่านี่ ในห้อยให้มา450,000ค่ะแม่บ่ทันว่า
ครับ วันนี้แม่สิเอาจิเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
คือว่าเปิดอยู่55ค่ะ
แม่เราห้องไว้55
ค่ะ
แต่ว่าก็ห้องไว้ซื่อๆเนาะแม่เนาะ
ค่ะนี่
ก็ลดได้อยู่
กันลูกมันมีใบมีหลอดพร้อมเขาเครื่องโตมากค่ะ
โอ
ลูกเครื่องโตมาก
้มีใบมีหลอดเสื่องโตมา
ค่ะ ค่ะ
ลูกเขา
ครบโตมาก แม่ผสมเก่าเจริญนี้ในท้องเลยได้ 3 เดือนค่ะ
ท้อง เขาไว้เก้าจะเลื่อนแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ
มีใบมีหลอดเรียบร้อยเนาะแม่เนาะ
ค่ะมีใบมีหลอดค่ะ แต่ลูกกินก็มีแต่เครื่องโตค่ะ
ลูกกินนมอยู่นี่โซนโต
อ่า
ครับลูกเจ้าซูโม่
ค่ะจะขึ้นโมค่ะ
โอ้ครับลูกเจ้าซูโม่ครับพี่น้อง แม่เราเปิดไว้นะครับเนาะ
แม่ค่ะ ลูกเขาแม่
ลูกตัวแม่
ค่ะ
ก็เปิดไว้จะซื้อดอกเนาะเนาะแม่เนาะก็รถจะอยู่เนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็บ่ได้ว่าบาดได้บาดนั่นดอกเนาะ
บอค่ะเปิดไว้แต่
<laughs> รถจะอยู่แล้วว่ารถจะอยู่เนาะครับ
ค่ะ ขายได้ก็ขายอ่ะ
ครับ ว่าจะมาหากันนะครับมาคุยกันก่อนเนาะครับ
ค่ะยังมาหากัน ค่ะ
เอาแม่ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับ อีหลาน้อย
นั่นลูกเราสั้นค่ะ
อีหลาน้อยนี่
แน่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 
อย่ามาใกล้กันเด้อ
อันนี้ลูกของเจ้าสั้นหรอกค่ะซื้อมา11สิขาย 15
ลูกของเจ้าสันแม่เราว่าซื้อไว้11ครับซื้อมา 11แต่ว่าเราจะขาย15
ค่ะ พ่อดึงไว้นะพ่อดึงเสียกไว้นะ
นี่ครับลูกเจ้าสันครับ
แน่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 
ตื่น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 ซื้อเด้อพี่น้องบ่ได้แค่
เออตื่นตื่น
<laughs> ลูกเจ้าสันเนาะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับแม่ พบปีกว่าไป
ได้ 14 เดือนค่ะ
14 เดือนครับพี่น้อง
ปี 2 เดือนค่ะ
ปี2 เดือนโอเค ปี2 เดือนเนาะลูกเจ้าสันมีใบมีหลอดไหมแม่ตัวนี้ครับ
มีค่ะมี
มีใบมีหลอดเรียบร้อยเนาะครับ
ค่ะ
เพิ่นสูงเท่าใดเนาะเนาะ
สูง129 29 28ละค่ะ
128 29เนาะมาวัดอีกเทื่อนึงเนาะผู้ใดสนใจนะครับผม
ค่ะ ค่ะมาอีกทีนึง ค่ะค่ะ
เราเปิดไว้ที่15ครับพี่น้องลูกเจ้าสันมีใบมีหลอดครับผม
ค่ะ
เพศแม่
ค่ะแม่ค่ะ
เพศแม่เด้อพี่น้องเด้อ
หางงามหางลึกตัว
โอ้เบิกไก่ได้บ่น้อยแม่เอ้ย
ได้อยู่ค่ะเดี๋ยวได้หลังเดี๋ยวคอยคอย
ครับ ขอเบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นแน่ครับผม
สวยลูก
จะเตือนลูกเบิ่งหน้าซื่อดอกถ่ายรูปซื่อโอเค
สวย สวยลูก
นี่ครับเบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นเด้อครับ
สวย
เบิ่งครบเบิ่ง
สวยสวย
โอ้งอกครับ
บ่มีหมองตีดอกค่ะ
ครับ แม่เราเอามาแสนแล้วแม่ว่าขอค่าเลี้ยงแน่เราว่านั่นนะ
ค่ะ
เนาะขอค่าเกี่ยวหญ้าแน่เพิ่นว่า
ค่ะ แม่นขาเกี่ยวหนาแน่กาวหัวหางแน่ขาห้ำแน่ล่ะ
ครับ ขอค่าเกี่ยวหญ้าแน่เพิ่นว่านั่น เอาไปเบิ่งตัวไอ้ดอนเนาะแม่
ค่ะ
ไอ้ดอนกัน
ตัวจับบ่ได้
ไอ้ดอนจับบ่ได้ไอ้ดอนเปิดไว้เท่าไหร่ครับ เปิดไว้เท่าไหร่แม่
เปิดไว้70ค่ะ
ไอ้ดอนเปิดไว้70เพิ่นจากปีแล้วเนาะ
ได้2 ปีแล้ว
ไอ้ดอน2 ปีแล้วเปิดไว้70,000ครับพี่น้อง2 ปีนะครับเราว่าจับบ่ได้เราบ่ได้สนเขา <laughs> นี่พี่น้อง ครับ ครับ มีหลายตัวเด้อพี่น้องมาชมมาครับเด้อมาชมมาเบิ่งกันนะครับ นี่ครับ น้องดอนนะครับ <laughs> เราเปิดไว้70ครับตัวนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง ถ้ามากะมาเบิ่งนะครับเด้อเบิ่งตัวจริงพี่น้องมาชมมาเบิ่งตัวจริงนี่ครับนี่ครับนี่นะครับ นี่มาแล้วครับมาแล้วครับ มากบ่พี่น้องมากะโทรมาหาเมียเราเด้อครับมาโทรมาหาพ่อบ่ สอบถามเบิ่งครับ น้องดอนนี่เปิดไว้70ครับ เพิ่นมีสายพันธุ์บ่ดอนแม่ไอ้ดอนนี่
บ่ค่ะบ่ค่ะมาซื้อมาจากตลาด
โอ้มาแต่ตลาด
ค่อยมา
อ๋อซื้อมาแต่ตลาด
ได้สงสารแม่ได้ซื้อมา
สายพันธุ์บ้านๆเนาะแม่สงสารแม่เลยซื้อมาแต่ว่า เอาไว้โดนแม่ก็เรียกว่าปล่อยดีกว่าเนาะเปิดราคาดีกว่า
ค่ะซื้อมาแม่ได้ถือเลข30,000กว่า
โอ้แม่เรามาจะซื้อมาแล้วก็ถือเลขเลยสันว่าครับผม เนี่ยครับ
มาวันเสาร์ตลาดนัดบ้านคำใหญ่เฮานี่ล่ะ
ซื้อมาจากตลาดมัดบ้านเฮาเนี่ยครับบ้านคำใหญ่เฮานี่แหละครับถือเลข30,000นะครับเราถือมา
ลอตเตอรี่30,000
ครับ ลอตเตอรี่30,000ถ้าผู้ใดเสียวไปเนาะครับเนาะอยากไปลองไปเลี้ยงไปมักแบบนี้นะครับเนาะควายเผือกนะครับเลี้ยงไปเบิ้งเนาะครับเนาะ น่าสนใจก็มาเรียกมาชมมาหานะครับเด้อพี่น้อง เอามีอีกนี่ครับมีตรงนี้ครับ มีบอครับหมดแล้วครับ นะครับมีอยู่สอง มีอยู่โคมหนึ่งนะครับตัวแม่นะครับโคมหนึ่ง แล้วก็ดอนแล้วก็ แม่สาวนะครับเนาะ ตัวหนึ่ง <laughs> ชอบไปแล้ว นะครับ ลองมาสู้ลองโทรมาสอบถามเด้อพี่น้องเด้อถ้าชอบนะครับหรือว่าสนใจนะครับโทรมาสอบถามราคาเบิ่งนะครับว่าสิต่อรองได้หน่อยได้หลายส่ำใดก็มาเบิ่งมา เบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้ออยากให้เบิ่งตัวจริงครับเนี่ยเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้อง โอ้ยคุณ จริงๆก็อยากไปโชว์ตัวคุณครับพี่น้อง แต่ว่าทรงครึ่งหน้าโพดเอาสำหรับมื้อนี้ก็ คงสิฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะก่อนสิจากไปก็ฝากพี่น้องนะกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อจะได้เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ